คันเจ้าได้ขี่ช้างกังหงสัปทน อย่าสิได้ลืมคนผู้ขี่ควายค้อนกานางเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวช่องเกษตร บ้านเฮาที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องเล่านะครับ ที่จะมาอัปเดตให้ แฟนคลับหรือ เอฟ ซี ของช่องผม ได้รับรู้ แล้วก็ เห็นนะครับว่าผมเฮ็ดหยังนะครับ ครับ จะเห็นบักจกนะครับบักจกนี่ผมขุดหลุมเพื่อที่เฮ็ดหยังคุณจะบ่ครับพี่น้อง ผม <laughs> สิเฮ็ดเถียงนาครับ เฮ็ดเถียงนาน้อยครับ ครับ คุณครับผมสั่งเสามาแล้วสามเสาสี่เสานะครับ อันนี้เสาหนึ่งอยู่นี่นะครับผมจมมาเมื่อกี้นี่ครับหนักมากครับ เสาตัวนี้ก็ราคากับพ่อ แบบว่า พูดง่ายๆแล้วแพงครับ แตกต่างจากสมัยผมน้อยๆแห้ง เคยซื้อเส้นเสาเส้นละร้อยกว่าบาทนะครับตอนนี้สามร้อยยี่สิบห้าครับเสาหนึ่ง คุณครับเสา เอาเสามาครับ ขุดหลุมไปแล้วครับสามหลุมเหลือหลุมสุดท้ายครับ ดินแกนแห้งครับโอ้เบิ่งพี่น้อง บักจกสิผมสิบินบ่เนาะบักจก ครับ เบิ่งครับอันนี้ครับ เมื่อวานเพิ่งลงต้นบักนาวไปนะครับ ครับจะเห็นท่อนะครับ โบกปูนนะครับ โบกต้นบักนาวอยู่นะครับมือถึงสั่นน้อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมซูมมือให้เบิ่งครับนะครับ ลงต้นบักนาวแล้วครับ หก หกต้นแล้วกันนะครับ ว่ามื้ออื่นจะเอาบักพร้าวมาลงอยู่ด้วยครับ แต่ว่าหาหมองกันครับตอนนี้ จะเอาได้ดี หลังจากปลูกผลไม้หมดแล้วผมก็จะปลูกต้นไม้นะครับต้นยืนต้นนะครับ พอตอนนี้ผมมีแล้วต้นหนึ่งครับพวนพี่น้อง ต้นยางนานะครับ อันนี้ในหลวง พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะครับ ทรงโปรดแห้งนะครับ พระองค์ท่านโปรดต้น นี่แหละครับต้นยางนานะครับ ผมก็จะอนุรักษ์ไว้นะครับต้นนี้ ตอนนี้พักผ่อนนะครับพักเมื่อย หลุมก็จะขุด เลิกอยู่ครับนี่ครับผมมาน้ำไว้ให้มัน ให้มัน คือไข่ว่าใบสุดตัวนะครับให้มันคงตัว อันนี้ก็เลิกประมาณ ความลึกของหลุมกับประมาณ ผมขุดประมาณสามสิบเส้นนะครับไม้บรรทัดหนึ่ง ที่เถียงนาหน่อยนะครับว่าจะเศร้าเมื่อย นะครับพอจะถึงหน้าฝนแล้วนะครับอีกบ่กี่เดือน นี่ก็ มีต้นมะม่วงครับไว้จะกินนะครับ มะม่วงก็มีบักมี่ก็มีครับพี่น้อง บักมี่ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ ผมไม่ได้ปลูกเองครับนี่เพิ่นปลูกไว้ถ่าผม พ่อเฒ่านะครับ นอกเหนือจาก บักมี่ก็จะมีบักเขือนะครับบักเขือ อันนี้ก็ปลูกทิ้งไว้จะโดนแล้วครับบักเขือก็มีบักม่วงก็อยู่ใกล้กันนะครับ นอกเหนือจากบักเขือแล้วก็จะมีข่าตะไคร้นะครับ ปลูกไว้ใส่ต้มปลาต้มไก่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ได้กินกันแล้วล่ะอีกบ่โดนเดี๋ยวไก่มาเลี้ยงกับงัวมาลง สักสองตัวบ่สองตัวกับตัวหนึงนะครับเบิ้งก่อนครับเบิ้งงบก่อน งบหน่อยครับช่วงนี้ นะครับเดี๋ยวง่ายเงินเดือนหน่อย บรรยากาศก็น่าจะโอเคครับบ้านนอก ให้พี่น้องเบิ้ง บรรยากาศรอบรอบๆนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าผมเฮ็ดเถียงนาแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้พี่น้อง ชาวช่องเกษตรบ้านเฮานะครับ ให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ สำหรับมื้อนี้เดี๋ยว ผมขอ ลาพ่อพี่น้องช่อง เอฟ ซี ช่องเกษตรบ้านเฮานะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ช่วย subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ จากช่องเกษตรบ้านเฮาค่ะ สวัสดีค่ะ